บ่ายวันหนึ่ง วันนั้นเป็นวันหยุด ในโรงงานไม่มีคนทำงาน โรงงานแห่งนี้ไม่ใหญ่โตนัก และไม่ไกลจากพระนคร ในโรงงานจึงเห็นมีแต่ยามเฝ้าอยู่ แต่แล้วชาวบ้านร้านค้าที่อยู่ใกล้กับโรงงานก็ต้องตกอกตกใจอย่างอกสั่นขวัญหาย เพราะได้ยินเสียงร้องออกมาจากในโรงงานว่าไฟไหม้คน ไฟไหม้คน ไฟไหม้คน มันเป็นเสียงที่แปลกหูของชาวบ้านทั่วๆไป ซึ่งไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่พอได้ยินคำว่าไฟไหม้เท่านั้น ก็ทำให้ชาวบ้านร้านค้าที่อยู่ใกล้เคียง ก็ขวัญเสียตกใจ จนหน้าซีดเซียวหยิบอะไรไม่ถูกเสียแล้ว ส่วนคนจีนทำการค้าก็รีบจัดแจงปิดหน้าถัง หรือปิดประตูร้านค้าทันที ไม่ได้ดูให้แน่ชัดว่าไฟมันไหม้ตรงไหน ไหม้อะไรเสียก่อน เห็นจะเป็นอย่างโบราณว่า ตื่นไฟ บางคนตื่นตกใจ มือเท้าอ่อนเดินไม่ไหว ท่ามกลางความตื่นเต้นของเสียงที่ร้องตะโกน ไฟไหม้คน แต่มองไม่เห็นแสงไฟ ทันใดนั้นทางประตูเข้าออกของโรงงานก็มีร่างมนุษย์วิ่งอย่างทุรนทุราย ไฟลุกท่วมตัว สะบัดซ้ายสะบัดขวา ส่ายตัวไปมา เห็นจะเป็นด้วยความร้อนของพิษไฟ ปากก็ตะโกน ร้องส่งเสียงแหบๆ ว่าช่วยด้วย ช่วยผมด้วย ผมตายแล้ว ชาวบ้านร้านตลาดแถบนั้นทุกคนตกใจ จ้องมองดูอย่างตกตะลึง แทบไม่หายใจ เกือบจะไม่เชื่อสายตาว่าร่างกายสังขารที่ลุกช่วงไปด้วยแสงไฟ ทั้งกลิ่นน้ำมันและเนื้อไหม้นั้นกำลังวิ่งพล่านเพื่อขอความช่วยเหลือ เป็นมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ตาย กำลังจะถูกเผาทั้งเป็น บางคนที่เป็นผู้ใหญ่หายตกตะลึงก็มีความสังเวช ต่างก็คิดหาทางช่วย หากช้าไม่ทันการ ชายผู้เคราะห์ร้ายอาจจะไม่สุขเสียก่อน บางคนก็ร้องตะโกนออกไปว่าถอดเสื้อออกทิ้งเร็ว ผู้เคราะห์ร้ายได้พยายามทำตามเพื่อถอดเสื้อออกจากตัว แต่มันเป็นเสื้อยืดคอกลม ต้องถอดออกทางหัว ผู้เคราะห์ร้ายก็ได้พยายามทำตาม ก็ไม่สำเร็จ เพราะมันคับ ทั้งไฟลุกท่วมตัว เสียงชาวบ้านตะโกนบอกว่า โดดลงไปในโคลน บางคนก็ร้องให้ชาวบ้านหากระสอบเก่าๆ ชุบน้ำเพื่อไปคลุมตัว บางคนวิ่งไปหายาฉีดดับเพลิง บางคนก็ให้โกยเอาดินเลนขึ้นมาสาด เสียงชุลมุนวุ่นวาย แวดล้อมห่างๆ ร่างที่กำลังถูกเผาอย่างขวักไขว่ไปมา ต่างก็อยากช่วยแต่ตกใจทำอะไรไม่ถูก ส่วนพวกผู้หญิงที่ร้องโวยวายเพราะความหวาดกลัวเมื่อเห็นคนกำลังถูกเผาทั้งเป็นทั้งได้ยินเสียงโหยหวนขอความช่วยเหลือเหมือนเปรตกำลังถูกไฟนรกเผากำลังจะขาดใจตายแต่ก็ไม่มีใครสามารถจะช่วยได้ผู้หญิงบางคนใจอ่อนอกสั่นขวัญหายขนลุกขนพองทนดูอยู่ไม่ได้ต้องหลับตาปิดหูบางคนก็วิ่งร้องไห้วิ่งหลบเข้าไปในบ้านด้วยความสงสารบางคนใจแข็งวิ่งเข้าไปเอาถังเอากระป๋องตักน้ำจะมาช่วยสาดให้ไฟดับ แต่คนส่วนมากตะโกนให้นอนลงกลิ้งตัวเพราะถ้าวิ่งไม่สามารถจะดับลงได้ชายเคราะห์ร้ายนั้นไม่มีสติจะคิดอะไรพิษไฟร้อนแรงกำลังเผาอยู่ตลอดเวลาที่เสื้อผ้าอย่างชุ่มด้วยน้ำมันเมื่อใครตะโกนอะไรก็พยายามทำตามที่สุดก็นั่งลงแล้วนอนกลิ้งลงกลางถนนชาวบ้านเตรียมกระสอบป่านไว้แล้วช่วยกันโปะลงไปที่ตัวจนไฟดับลง แต่ชายเคราะห์ร้ายผู้นี้ก็มีอาการหนักมากเสียแล้วเสียงครวญร้องครางด้วยความเจ็บปวดด้วยพิษไฟ ชายเคราะห์ร้ายผู้นี้ต้องร้องครวญครางอยู่พักหนึ่งก็หมดสติเงียบไป ชาวบ้านผู้มีจิตใจเมตตาเห็นอกเห็นใจ ก็พยายามช่วยกันอย่างตามมีตามเกิดเพราะรู้พิษของไฟ ว่ามันปวดแสบปวดร้อนแค่ไหนบางคนก็บอกอย่ากลางบ้านให้จัดทำขึ้นแต่อาการของชายเคราะห์ร้ายรายนี้หนักเกินไปแล้วไม่รู้ว่าใครมาจากไหน ชาวบ้านแถบนั้นไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลยทั้งถูกไฟเผาผมบนหัวนั้นไหม้หมดหนังหัวก็เกือบละลายขนคิ้วขนตาก็หมด ในตาก็ลืมไม่ขึ้นหรือไม่สามารถที่จะมองเห็นแสงสว่างของโลกได้อีกต่อไปตลอดชาติทำไมหนอชายผู้นี้จึงได้รับเคราะห์กรรมหนักถูกย่างสดเช่นนี้ ชาวบ้านต่างวิจารณ์ไปในทางลงความเห็นว่าชายผู้นี้คงจะทำกรรมทำบาปมาอย่างหนักจึงได้ประสบเคราะห์กรรมอย่างหนักขนาดนี้เนื้อตัวเกือบจะสุกหมดรู้แต่เพียงว่าลมหายใจออกท้องยังเขมวเขมวพอให้รู้ว่ายังไม่ตายเท่านั้นแล้วก็น่าสังเวชเพราะมันทรมานอย่างสาหัสเท่าที่ชาวบ้านร้านโรงซึ่งเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ยังไม่เคยเห็นสภาพที่น่าทุเรศและขนลุกขนพองสยองเกล้าน่ากลัวเช่นนี้ แม้เรื่องสงบลงแต่ผู้หญิงและเด็กหรือผู้ชายก็ดีที่ประสาทอ่อนก็ได้กล้ามองดูเพราะร่างนั้นเหมือนปีศาจดำเป็นตอตะโก นี่แหละไฟนรกที่น่ากลัวที่สุดซึ่งชาวบ้านไม่เคยเห็นมาก่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ทางการได้รีบจัดรถพยาบาลมารับส่งตัวชายผู้นี้ไปรักษาที่โรงพยาบาลแกต้องมีลมหายใจอยู่ใช้กรรมอีกนานพอสมควร คือทางแพทย์ก็ได้พยายามช่วยให้ชายผู้นั้นมีชีวิตให้นานต่อไป แต่ก็เหลือความสามารถของหมอที่จะช่วยแก้ไขไว้ได้ในที่สุดก็หมดลมลงอย่างผีไม่มีญาติไม่มีญาติพี่น้องไปเยี่ยมศพเลยบั้นปลายชีวิตของคนเราย่อมจะมีจุดจบแปลกๆแตกต่างกันแต่ละบุคคล ตามบุญตามบาปที่กรรมจะตามสนอง ภายหลังไฟนรกได้ไหม้ร่างกายของชายผู้นี้แบบย่างสดแล้วเจ้าหน้าที่ได้สอบสวนสาเหตุที่ไฟเกิดขึ้นได้อย่างไร ชายผู้นี้คือใคร คนทำร้ายเพราะเหตุใด ก็ได้ใจความว่าชายผู้นี้ติดฝิ่นอย่างงอมแงมคนในโรงงานไม่รู้จักหัวนอนปลายตีนเป็นคนจรจัดได้แอบไปตั้งกล้องยาสูบฝิ่นในมุมหนึ่งของโรงงานกับเพื่อนวันนั้นเป็นวันหยุดไม่มีกรรมกรมาทำงานเลยคงมีแต่คนเฝ้าอยู่ในโรงงานมุมหนึ่งชายผู้เคราะห์ร้ายคนนี้ได้หลบซ่อนสูบพ่นในโรงงานกับเพื่อนคู่หูซึ่งเป็นผู้อาศัยช่วยดูแลโรงงานอยู่เก่าแก่เป็นประจำแต่บังเอิญวันนั้นเกิดอารมณ์เสียด้วยกันทางการสันนิษฐานว่าต่างก็คงจะกระหายฝิ่นต่างแย่งกันสูบก่อนเป็นต้นเหตุความอยากสูบฝิ่นมีอำนาจเหนือความเป็นเพื่อนจึงเกิดการทะเลาะวิวาทกันขึ้น ชายเคราะห์ร้ายโมโหอยากฝิ่นเห็นช้างเท่าหมูต่างก็ตกอยู่ในอำนาจของยาเสพติดลืมทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคนบ้าที่ดุร้ายชายเคราะห์ร้ายคว้าได้กล้องยาฝิ่นก็ตีเพื่อนเหมือนเป็นศัตรูที่ร้ายกาจเพื่อนก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันเพราะโมโหหิวฝิ่นแต่มือเปล่าสู้ไม่ได้จึงกระโจนจากเตียงนอนสูบฝิ่นวิ่งหนีชายเคราะห์ร้ายวิ่งไล่ตามทำร้ายในบริเวณโรงงานแต่บังเอิญเพื่อนผู้วิ่งหนีมาเห็นเครื่องตวงน้ำมันเบนซินขนาดลิตรซึ่งบรรจุน้ำมันเต็มอยู่ภายใน ซึ่งมีคนถ่ายออกจากรถยังไม่ได้บรรจุในถังที่ปลอดภัยจึงรีบหยิบกระป๋องเครื่องตวงและยกขึ้นสาดไปที่ตัวชายเคราะห์ร้ายซึ่งกำลังวิ่งไล่ตามมาข้างหลังไม่รู้ตัวหวังให้หยุดการไล่ตามทำร้ายด้วยความโกรธแค้น ด้วยเหตุการณ์ที่ไม่เคยมีใครนึกฝันมาก่อนเพราะไม่เป็นสาระแต่ด้วยอำนาจกระหายอยากทรมานของยาเสพติดทำให้ประสาทขาดสติรู้ผิดชอบเหมือนสัตว์ร้ายเวลาโกรธขาดความเป็นมนุษย์จิตใจต่างก็ตกเป็นทาสของยาเสพติดไม่รู้การทำเช่นนี้จะเกิดอันตรายร้ายแรงเพียงไร เมื่อชายผู้นี้เห็นว่าได้สาดน้ำมันลงไปที่ตัวผู้วิ่งไล่จนโชคก็ยังไม่สามารถที่จะหยุดการวิ่งไล่ตามทำร้ายเพียงแต่ชะงักลงเพียงเล็กน้อยก็ยิ่งกลับเพิ่มความโกรธแค้นมากขึ้นแก่ผู้วิ่งไล่ตามเหมือนว่าหากไล่ทันอาจจะขยี้ทำลายผู้หนีให้สิ้นชีวิตลงได้ด้วยโทสะการวิ่งไล่วนเวียนอยู่ในโรงงานผู้หนีเห็นท่าจะหนีไม่พ้นก็วิ่งวนไปที่เตียงสูบฝิ่นรีบฉวยตะเกียงซึ่งกำลังจุดไฟเตรียมไว้สำหรับสูบฝิ่นฉวยได้แล้วขว้างไปที่ตัวผู้ไล่ ทันใดนั้นไฟตะเกียงที่กำลังลุกก็ได้ติดเสื้อของผู้ไล่ซึ่งชุ่มโชกไปด้วยน้ำมันเบนซินไฟก็ลุกพรึบขึ้นตามตัวของชายผู้ที่วิ่งไล่ทันทีเพราะความไวของน้ำมันเบนซินทำให้ผู้เคราะห์ร้ายไม่นึกไม่ฝันว่าเหตุการณ์ร้ายแรงเช่นนี้จะเกิดขึ้นก็ตกใจร้องโวยวายทิ้งกล้องยาสูบฝิ่นความตกใจทำให้เสียสติไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรให้ไฟดับทางโรงงานก็มีแต่คนยามเฝ้าโรงงานเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นนั้นก็ตกใจร้องโวยวายตะโกนออกมาว่าไฟไหม้คน กาลเวลาที่ล่วงนับแต่มนุษย์ผู้เคราะห์ร้ายถูกเผาทั้งเป็นเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ผ่านไปเป็นปีเรื่องราวก็ยังลึกลับเพราะยังไม่มีใครรู้ว่าชายเคราะห์ร้ายผู้นั้นคือใครผู้ที่ทำร้ายแล้วหลบหนีไปก็ยังจับตัวไม่ได้ชาวบ้านค่อยๆคลายความสนใจหันมาสนใจการทำมาหากินเลี้ยงชีพเรื่องราวของผู้เคราะห์ร้ายกำลังจะถูกลืมจากความสนใจของชาวบ้านที่เคยอยากรู้ว่าชายผู้นั้นเป็นใคร ลุงขาวได้กรุณาเล่าว่าโลกนี้มันมีสิ่งแปลกประหลาดอัศจรรย์เรื่องเหมือนจะอาถรรพ์ความลึกลับได้ถูกคลี่คลายออกมาอย่างประหลาดซึ่งไม่มีใครเคยนึกเคยฝันมาก่อนความจริงย่อมหนีความจริงไม่พ้นคล้ายว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปตามที่ผู้ประกอบกรรมทำชั่วไว้มากมายกรรมจึงตามสนองเหมือนจะประกาศให้รู้ทั่วกันว่าบุญบาปเวรกรรมเป็นความจริงที่อยู่ในโลกผู้ใดได้สร้างกรรมไว้และย่อมจะหนีกรรมนั้นไม่พ้นกรรมย่อมจะเป็นเงาตามตัวอยู่ตลอดเวลา คอยหาโอกาสที่จะถึงกำหนดที่จะเกิดผลสนองแม้มนุษย์หยาบช้าจะมีความเฉลียวฉลาดสามารถจะหนีกฎหมายซึ่งมนุษย์ได้บัญญัติตั้งขึ้นเพื่อลงโทษผู้ทำผิดแม้มนุษย์นั้นจะมีปัญญาความรู้หลักแหลมฉลาดแกมโกงเอาตัวรอดจากโทษทัณฑ์ในโลกมนุษย์ได้แต่ก็ไม่สามารถจะหลบหนีกรรมชั่วที่ตนได้สร้างขึ้นได้ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรม เมื่อถึงเวลาที่สิ่งลี้ลับจะคลี่คลายก็บังเอิญมีพระภิกษุรูปหนึ่งธุดงค์มาพักปักกลดใกล้กับหมู่บ้านที่ลุงขาวอยู่ตามปกติชาวบ้านหมู่นั้นเป็นผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอยู่แล้วเมื่อเห็นว่ามีพระภิกษุมาปักกลดแรมคืนพอรุ่งเช้าก็มีชาวบ้านต่างนำอาหารไปถวายพระธุดงค์ด้วยจิตศรัทธารวมทั้งลุงขาวซึ่งเป็นหัวหน้านำเพราะลุงขาวเป็นไวยาวัจกรวัดหนึ่งในหมู่บ้านนั้นและเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านทั่วไป พระภิกษุรูปนี้เคร่งต่อพระวินัยพูดน้อยปฏิบัติมากพูดสิ่งใดออกมาก็ล้วนแต่เป็นเหตุผลและเป็นแก่นสารอยู่แต่ในทางธรรมไม่สนทนาทางโลกที่เหม็นไปสู่ทางกิเลสท่านเป็นผู้เลื่อมใสในพระศาสนาเป็นผู้แสวงหาสัจธรรมเพื่อปฏิบัติให้ล่วงพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย การที่ได้สนทนาธรรมกับพระภิกษุรูปนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันเล่าถึงเรื่องเมื่อ2 ปีก่อนได้มีคนถูกเผาตั้งเป็นวิ่งออกมาจากโรงงานผู้ที่เห็นในเวลานั้นเป็นภาพที่สยดสยองน่ากลัวติดหูติดตาตลอดชีวิตคงไม่สามารถจะลืมได้ พระภิกษุได้ฟังก็นั่งคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงพูดขึ้นมาว่า อาตมารู้เรื่องนี้ดีอันไฟนั้นคือไฟนรกได้เผาผลาญมนุษย์ผู้สร้างกรรมหนักด้วยจิตใจเหี้ยมโหดดุร้าย ไฟนรกจึงได้ขึ้นมาเผาผลาญเพื่อมิให้บุคคลอื่นเอาเยี่ยงอย่างความใจบาปหยาบช้าทารุณสร้างกรรมหนักไว้ในโลกมนุษย์ก็หนีกรรมไม่พ้น ที่สุดก็ไปเกิดเป็นสัตว์ทรมานไม่รู้สิ้นสุด อย่างชาวบ้านพูดกันติดปากว่าตกอยู่ใต้เถนเทวทัตไม่ได้ไปผุดไม่ได้ไปเกิดมาเป็นมนุษย์อีกต่อไป ต่อจากนั้นท่านก็ได้บรรยายเรื่องไฟนรกให้ชาวบ้านที่มาอยู่บริเวณนั้นพร้อมทั้งลุงขาวให้ฟังทั่วกันว่า มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งพ่อบ้านเป็นผู้มั่งคั่งเป็นเจ้าของกิจการรับเหมาก่อสร้างใหญ่โต เป็นนักธุรกิจกว้างขวางเป็นนายทุนกิจการการค้าเจริญรุ่งเรืองเป็นผู้ควบคุมกิจการค้าหลายบริษัทแต่ความจริงเบื้องหลังแฝงไว้ซึ่งความทุจริตเป็นคนมีใจเหี้ยมโหดดุร้ายขาดศีลธรรมเห็นแก่ตัว จิตใจผิดมนุษย์ธรรมดาทารุณร้ายกาจสามารถที่จะทำลายล้างผู้บริสุทธิ์ที่ไม่มีความผิดให้พินาศชิบหายได้โดยไม่มีความสะดุ้งสะเทือนทั้งที่ไม่เคยโกรธเคืองเป็นศัตรูคู่แค้นกันมาก่อนขอเพียงแต่ให้ได้ประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้นทำได้ทุกสิ่ง เพราะหลงไหลงมงายตกเป็นทาสของเงินไม่เคยสนใจในความเป็นความตายความเดือดร้อนของผู้อื่นขาดความเมตตากรุณาเห็นอกเห็นใจเหมือนคนไม่มีศาสนาไม่เกรงกลัวต่อบาปหลงบูชาเงินว่าเป็นพระเจ้าที่สามารถบันดาลสร้างความสุขความสบายให้แก่ตนได้ทันตา ชายผู้นี้ได้สร้างบาปกรรมโดยการติดต่อกับเจ้าของที่ดินรายใหญ่ๆที่ไม่สามารถจะฟ้องขับไล่ผู้เช่าที่ดินเพราะมีผู้เช่าบางรายฉวยโอกาสหากำไรเรียกร้องค่าขนย้ายสูงเกินเจ้าของที่ดินจะปฏิบัติได้จึงขอเสนอว่าจะจัดการขับไล่ตามแผนของตนแต่เจ้าของที่ดินมีจิตใจปกติเป็นคนไทยถือพุทธศาสนามีศีลธรรมเมื่อได้ฟังก็ตกใจไม่ยอมปฏิบัติอย่างเด็ดขาดผู้ที่จะทำได้ก็ต้องมีจิตใจผิดมนุษย์ธรรมดา ต่อมานายทุนใจโหดไม่ยอมให้เจ้าของที่ดินรู้แผนการปิดเป็นความลับให้ทราบเพียงว่าจะจัดการให้เรียบร้อยเจ้าของที่ดินบางรายก็ตกลงตามข้อเสนอโดยไม่สนใจที่จะรู้แผนการขอเพียงประหยัดเงินไม่ต้องเสียค่ารื้อถอนจำนวนมากมายเกินควร จึงทำให้เจ้าของที่ดินเห็นดีเห็นชอบด้วยเพราะตัวเจ้าของที่ดินเองไม่ต้องรับรู้นอกจากเมื่อนายทุนใจเหี้ยมจะจัดการเป็นที่เรียบร้อยทุกอย่างแล้วที่ดินว่างเปล่าก็ให้สัญญานายทุนใจร้ายเพื่อปลูกตึกเก็บเงินกินเปล่า เมื่อสัญญาลับตกลงนายทุนกับเจ้าของที่ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อมาไม่นานตำบลนั้นก็เกิดไฟไหม้พวกที่อยู่อาศัยก็ได้รับกรรมอันหนักดังที่กล่าวมาแล้วลุงขาวมีความสงสัยว่าไฟไหม้ได้อย่างไร จึงถามพระภิกษุรูปนั้นเพื่อคลายความสงสัยท่านจึงบอกว่ามันไม่ใช่ของยากอะไรเพื่อจ้างอันธพาลวางเพลิงเพียงรายละหมื่นหรือ20,000 30,000ตามความยากง่ายอย่างแนบเนียนเหตุการณ์ก็เรียบร้อย นี่ก็ชี้เห็นว่าชายผู้นี้เกิดความมั่งคั่งขึ้นจากน้ำตาและเลือดเนื้อทรัพย์ที่อยู่อาศัยต้องถูกทำลายย่อยยับด้วยความคิดการปฏิบัติอย่างทารุณแม้ตนเองจะมั่งคั่งสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินสมบัติมากมายแต่ชีวิตคงอยู่ภายใต้เงามืดแห่งกรรมซึ่งอยู่เหนือสิ่งใดในโลกไม่ว่าผู้นั้นจะมีอำนาจราชศักดิ์ใหญ่โตสามารถที่จะชี้ชะตามนุษย์ให้อยู่หรือให้ตายได้ก็ดีแต่ชะตาชีวิตของคนคนนั้นก็ต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจครอบงำของกฎแห่งกรรมรอคอยโอกาสที่จะสนองกรรมไม่มีใครสามารถจะจัดการฟ้องร้องเอาตัวเข้ารับโทษในทางโลกก็ดีแต่ในทางธรรมนั้นไม่เคยมีใครรอดไปได้ ฉะนั้นต่อมาชีวิตของชายผู้นี้ก็หมุนเวียนถึงเวลาเข้ารับกรรมเริ่มต้นต้องเสียของรักคือบุตรชายหญิงและภรรยาได้ขับรถไปเที่ยวแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุถูกรถบรรทุกสวนมาด้วยความเร็วหลบไม่ทันเกิดปะทะชนกันอย่างรุนแรงทำให้บุตรภรรยาทั้งหมดที่อยู่ในรถต้องจบชีวิตลงอย่างน่าสังเวชแก่ผู้ที่ได้พบได้เห็นและเมื่อถูกรถบรรทุกชนรถเก๋งถังน้ำมันเบนซินระเบิดไฟได้ไหม้ครอกบุตรและภรรยาจบชีวิตลงอย่างน่าสลดชีวิตของชายผู้นี้ต้องได้รับความโศกเศร้าทุกข์หนักที่ต้องสูญเสียทั้งบุตรภรรยาสิ้นชีวิตลงหมด ในโลกนี้หาอะไรแน่นอนไม่ได้มั่งมีแล้วก็จนพวกที่จนแล้วก็มั่งมีไม่มีใครลิขิตชะตาชีวิตเราได้ คนเราอยู่ด้วยกรรมเราเป็นผู้ลิขิตชะตาชีวิตของเราเองเช่นชายผู้สร้างกรรมหนักที่ยังหลบหนีรับกรรมทนทุกข์ทรมานจิตใจแต่เพียงผู้เดียวที่สุดก็ทนความชอกช้ำจิตใจไม่ไหว หันไปสูบฝิ่นระงับทุกข์เพื่อให้เมาฝิ่นจะได้ไม่นึกถึงผลกรรมที่ได้ก่อขึ้นและกำลังส่งผลทรมานจิตใจ เหมือนอยู่ในมหานรกอเวจีต้องสูญของรักทุกสิ่งสุดแสนที่มนุษย์ธรรมดาจะสามารถทนทานได้ ผลที่สุดก็นำชีวิตเข้าสู่ความเป็นทาสของยาเสพติดจนงอมแงมไม่สามารถจะถอนตัวออกได้เหมือนคนขาดสติบ้าบ้าบอๆอยู่ไปเพื่อทนทุกข์ทรมานเท่านั้นที่สุดวันหนึ่งก็เกิดทะเลาะด้วยเรื่องแย่งกันสูบฝิ่นได้ถูกเพื่อนสาดน้ำมันเบนซินและได้เผาด้วยไฟ จนถูกเผาทั้งเป็นเป็นที่น่าสยดสยองเมื่อผู้ได้เห็นเหตุการณ์ในครั้งนั้นคงจะไม่สามารถจะลืมภาพที่ขนพองสยองเกล้าได้คงจะจำไปชั่วชีวิต เมื่อพระภิกษุเล่าเรื่องแล้วก็สงบนิ่งอยู่ครู่หนึ่งลุงขาวร่วมกับชาวบ้านฟังเรื่องราวอันพิสดารแปลกประหลาดตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแถวบ้านมาก่อนด้วยความสนใจ เมื่อจบแล้วจึงถามท่านว่าเรื่องนี้พระคุณเจ้าได้เล่าอย่างละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นอย่างถี่ถ้วนกระผมคิดสงสัย ว่าพระคุณเจ้ารู้รายละเอียดได้อย่างไร อีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ทรงศีลเคร่งครัดในทางพระศาสนามีแต่ความเมตตากรุณาเห็นอกเห็นใจแผ่เมตตาทั่วไป แต่อีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกตรงกันข้ามมีแต่ก่อกรรมทำเข็ญจิตใจโหดเหี้ยมร้ายกาจขาดความปราณี สามารถจะทำลายทรัพย์สินของประชาชนผู้บริสุทธิ์เพื่อหวังประโยชน์ของตนผิดกับพระคุณเจ้าอย่างฟ้ากับดินแต่พระคุณเจ้าก็ได้รายละเอียดอย่างถี่ถ้วนมาเล่าให้พวกกระผมฟังจึงสงสัยว่าพระคุณเจ้ารู้เรื่องได้อย่างไร ถ้าคุณโยมได้ทราบความเป็นจริงก็คงจะแก้ข้อสงสัยได้ว่าเพราะเหตุใดอาตมาถึงได้รู้เรื่องอย่างละเอียดถี่ถ้วนเพียงนี้ก็เพราะผู้ได้รับกรรมหนักถูกไฟนรกเผาผลาญอย่างทุกข์ทรมานแสนสาหัสในบั้นปลายก่อนจบชีวิตลงผู้นั้น เป็นพี่เขยของอาตมาเองอาตมาเป็นน้องภรรยาที่ตั้งทราบว่าพี่สาวของอาตมาก็ไม่ว่ากล่าวตักเตือนกลับเห็นดีเห็นชอบด้วยอาตมาก็เศร้าใจ อาตมาไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวและอาตมาเป็นผู้ที่ไม่เห็นดีด้วยในกิจการที่แฝงความทุจริตที่เหี้ยมโหดของพี่เขย แต่เมื่อพี่เขยของอาตมาหมดเนื้อหมดตัวจ่ายเช็คที่ไม่มีเงินในธนาคารเจ้าทรัพย์ก็รวมกันติดตามหาตัวและแจ้งความก็ต้องหลบหลบซ่อนๆก็ต้องร้อนถึงอาตมาต้องช่วยหาที่ให้ซ่อนตัวเมื่อพี่เขยติดฝิ่นก็ต้องหาฝิ่นให้สูบแม้รู้ว่าอาตมาทำไม่ถูกแต่ความเป็นพี่เขยเกี่ยวดองกันทำให้อาตมานิ่งเฉยอยู่ไม่ได้เพราะสงสารสมเพศเวทนา เพราะตระกูลนี้กำลังจะสูญสิ้นไปแล้วยังเหลือพี่เขยของอาตมาเป็นคนสุดท้าย ทั้งๆที่พี่เขยกำลังรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขแต่อาตมาก็ไม่ได้ชื่นชมยินดีแม้จะหยิบยื่นทรัพย์สินมาให้อาตมาหรือให้ตำแหน่งหน้าที่เพื่อร่วมงานอาตมาก็ไม่ยอมรับไม่ต้องการเพราะอาตมาเห็นว่าทรัพย์สินที่ได้มาโดยไม่บริสุทธิ์จะต้องเกิดวิบัติในวันหนึ่งข้างหน้าจึงทำให้เรามีความรู้สึกตรงกันข้ามกลับยิ่งห่างเหินไกลกันออกไป ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้พบกันเพราะอาตมาไม่ชอบการกระทำที่ชั่วร้ายและได้เคยตักเตือนหลายครั้งแต่ก็ไม่เกิดผลอะไร ฉะนั้นเราจึงต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมาหากินเพราะเราปฏิบัติคนละทางคนละแนว หลังจากที่พี่เขยเสียชีวิตแล้วอาตมาก็ตั้งใจละทางโลกมาสู่ทางธรรมเพื่อหนีความทุกข์และมนุษย์ที่โหดร้ายหลอกลวงคอยคิดล้างทำลายไม่สิ้นสุดจึงหนีห่างจากโลกมาอยู่ในทางสงบดังเรื่องที่อาตมาเล่าให้ฟังอาจเป็นเรื่องที่พวกญาติโยมทั้งหลายเอาไปนึกคิดเพราะได้ปรากฏแก่สายตาพวกญาติโยมทั้งหลายมาแล้วคงจะนำไปสั่งสอนบุตรหลานต่อไป นี่ก็เป็นเรื่องไฟนรกเป็นกรรมหนักที่น่าคิดน่านำมาพิจารณาขอขอบคุณผู้ที่นำเรื่องราวมาเผยแผ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรรมดีหรือกรรมชั่วย่อมจะอยู่ได้ไม่นานก็จะค่อยๆสูญไปจากความทรงจำของผู้ที่ได้ประสบจึงหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์เพื่อคนรุ่นหลังจะได้มีโอกาสได้มาฟังพิจารณาเรื่องของกรรมคงจะเป็นประโยชน์ในอนาคตต่อไป ขอให้ทุกท่านจงได้ร่วมรับส่วนบุญส่วนกุศลในเรื่องนี้ทั่วกันหากจะเกิดประโยชน์ขึ้นในอนาคตต่อไป สาธุ